Hello everyone, welcome to English Class by Teacher Nest นะคะ Today we learn about foods and drinks นะคะ Foods and drinks แปลว่าอาหารและเครื่องดื่มนะคะ ก่อนอื่นมารู้จักอาหารกันเลยค่ะ Foods ซึ่งแปลว่าอาหารนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะ มีอาหารมากมายหลายชนิดเลย ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง เราไปรับชมกันเลยค่ะ อันแรกนะคะ พิซซ่า นะคะ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูได้เลยค่ะ พิซซ่า พิซซ่า แปลว่าพิซซ่านั่นเองนะคะ เด็กๆคงจะชอบกินกันเป็นประจำ ต่อมา แฮมเบอร์เกอร์ แฮมเบอร์เกอร์ แปลว่าแฮมเบอร์เกอร์ Bacon Bacon แปลว่าเบคอนนะคะ Soup Soup แปลว่าซุป Sausage Sausage แปลว่าไส้กรอก Noodle Noodle แปลว่าก๋วยเตี๋ยว Fried chicken Fried chicken ไก่ทอด Fried fish Fried fish ปลาทอด ต่อมาจะเป็นเครื่องดื่มแล้วนะคะ เครื่องดื่มภาษาอังกฤษเรียกว่า drinks นะคะ drinks เครื่องดื่ม อันแรก water water น้ำเปล่า Beer Beer แปลว่าเบียร์ Coffee Coffee กาแฟ Milk Milk แปลว่า นม Orange juice Orange juice น้ำส้ม Juice Juice น้ำผลไม้ Wine Wine เหล้าองุ่น Tea Tea น้ำชา และอันสุดท้ายนะคะ Soda Soda แปลว่าโซดานะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เรารู้จักคำศัพท์ food และ drinks ไปแล้ว หวังว่านักเรียนจะกลับไปทำใบงานให้ถูกต้องได้นะคะ สำหรับวันนี้ครูเนทขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ